เกาะใครก็หาเรียน ดูแลกันให้มากมายใช่ไหม เอา อะไรบิโตไม่ลืมใช่ไหมบิโต มื้อกลางวันมันต้องกินกันนะลูกหามากมายดูแลอะก๋วยเตี๋ยว หนังสืออะไรเอา ตำราเรียนอ่านมึงรู้ไหมเนี่ยอะไรอ่ะ เนี่ยอ่านที่อะไรรู้ไหม ความรู้ท่วมหัวเนี่ยเอาตัวไม่รอดนะรู้ไหมเนี่ย มีปัญหา สุไอ้สุ อ้าว เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา ทำอะไรทำให้นักเรียนตกใจบ้า บ้าบอใช่ไหมสุจ๊ะ จ้ะน้องสุรู้จักเขาไหมเนี่ยน้องสุ สุขา นี่เขา ไม่ได้เรียกชื่อพูดถึงว่าส้วมอยู่ไหน ไม่มีจริงต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจตลอดขึ้นรถเมล์ก็ไม่เคยขึ้นทันดูแลเข้าของอะไรให้เรียบร้อยมีปัญหา วันนี้ อ้าวดิ นุ่งขาสั้นแล้วมันเย็นวังเวงไงไม่รู้ เอาวันนี้
พ่อใหญ่เรียนรุ่นไหนมาครับเนี่ย
เนี่ยรุ่นหนึ่งนี่ไงเนี่ย
โอ้เป็นนักเรียน CEO เหรอครับ
CEO ป้ายก็เห็นอยู่เนี่ย CEO รุ่นหนึ่ง มีปัญหาอะไร มีค่าเทอมยังจ๊ะ เอา
ก็คงจะเห็นได้ว่าอีกไม่นานนะครับ ท่านรองก็คงจะปฏิรูปการศึกษาเร็วๆนี้นะครับ
มีปัญหามากมาย
วันนี้แต่งตัวเป็นนักเรียนมา เข้าใจว่าท่านคงจะไปศึกษาเรื่อง CEO มาอย่างเต็มที่นะ แล้วก็มีเพื่อนนักเรียนมาด้วยนะครับวันนี้ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับ ใน การอภิปรายของเราวันนี้นะครับก็อยากจะเน้นย้ำว่า ให้ท่านพูดกันถึง ผู้ว่า CEO นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการกันมาตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนี้ มีอะไรที่เป็นข้อแนะนำ ที่จะติติงแล้วก็เสนอทางออกที่ดีขึ้น ในการจัดการการบริหารในรูปแบบของผู้ว่า CEO ให้เสนอในสภาได้อย่างเต็มที่ครับ ท่านอดีตนายกเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อสักครู่นี่ เห็นพ่อใหญ่พานักเรียนสุภาพสตรีมาท่านหนึ่ง อายุก็รุ่นราวคราวแม่นะฮะ ผมมองเห็นที่ เห็นท่านสะพายเป้มาด้วยรุ่นนี้แล้วมันไม่เข้ากับบรรยากาศเลยวัยอย่างป้าเนี่ยควรจะสะพายตะกร้าหมากมากกว่าครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับผมรับไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านสมภาคครับขอให้สั้นที่สุดนะครับ
ผมขึ้นมาผมหันท่านนายกเป็นครู ครูอย่างนี้เห็นแล้วก็ต้องฮ้องเพลงให้ครูฟัง ผมขออนุญาตฮ้องเพลงให้กับ
ครับ
แองเรืองเรืองที่ส่องกระเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือ
ครับท่าน
ผมร้องให้เลยครับท่านประธานครับ
โอ้ดี
จะได้เสร็จไปเพราะผมนั่งรออยู่ตั้งนานแล้วครับท่านประธาน
ท่านสมภาค
คือถ้าขึ้นมาร้องเลยนี่จบแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ระหว่างที่วนไปวนมาผมร้องกันแล้วก็แล้วกันไปเสร็จท่านประธานต้องให้นั่งนะครับท่านประธานครับ
ครับ ท่านสมภาคนั่งลงนะครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ท่านสมภาค ครับท่านนั่งลงท่านร้องไม่ทันเขาซะแล้วล่ะครับ มีคนเอาเพลงท่านไปร้องซะแล้วท่านนั่งลงนะครับ
ท่านประธาน ผมกัดฝึกฝนมา
หมดโควต้าแล้วครับ
ผมจะมาฮ้องให้ท่านนายกฟัง
ได้ร้องไปเรียบร้อยแล้วครับ
ฮ้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วครับ ขอบคุณท่านณัฐวุฒินะครับเพราะผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันครับ นะกว่าจะร้องได้นะขอบคุณทางฝ่ายแค้นครับที่ช่วยกรุณาร้องให้แทนนะ ครับในช่วงนี้ก็จะมาถึงทาง ลำดับของทางพรรคฝ่ายแค้นนะครับเชิญท่านอดีตท่านผู้นำฝ่ายแค้นนะครับ ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาแล้วครับตอนนี้ เรียนเชิญครับ ท่านไม่ใช่ประธานบริหารนะครับท่านประธานที่ปรึกษาครับ ผมว่าทางฝ่ายแค้นเนี่ย
นี่เดียวท่านประธานครับ คือที่หลังต้อง แจ้งตำแหน่งชัดๆนะครับ เพราะว่า พรรคผมเนี่ยก็โยกย้ายแต่งตั้งกันมั่วจนกระทั่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจริงๆของผมตำแหน่งอะไรครับ เพราะฉะนั้นท่านกรุณาแจ้งชัดๆหน่อยนะครับ
ครับ
ชี้เลยไหมครับ ชี้เลยครับท่านประธานครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ก็ ผมก็สับสนเหมือนกันครับเพราะว่าตำแหน่งประธานมีเยอะครับทางฝ่ายแค้นเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคฝ่ายแค้น ไม่ทราบท่านรู้ตัวเปล่านะครับ รู้นะครับ
ท่านประธานครับผมว่าเพื่อแก้ปัญหาความวุ่นวายในสภาโจ๊กแห่งนี้เนี่ย ไอ้ป้ายตำแหน่งเนี่ยให้หันหน้าเข้ามาหาคนนั่งดีไหมครับท่านประธาน มันจะง่ายขึ้นเยอะครับท่านประธานครับ เพราะว่ามันนั่งไปนั่งมาจนหลายคนนี่เริ่มสงสัยตำแหน่งตัวเองแล้วครับท่านประธาน คราวหน้าท่านประธานให้เจ้าหน้าที่เอาใหม่นะครับเอาป้ายหันเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ครับก็เป็นข้อเสนอนะครับส่วนจะหันป้ายเข้าหาตัวเองนี่ผมไม่เห็นด้วยครับผมว่าเป็นการเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะ หันออกข้างนอกให้เพื่อนได้รู้บ้างนะครับว่าใครเป็นใครนะครับเชิญครับท่านประธานที่ปรึกษาพรรคฝ่ายแค้นครับ
ขอบคุณครับกราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน สำหรับปัญหาที่เราจะถกเถียงกันในวันนี้ก็ยังคงเป็นไปตามหลักการ กระผมยังยืนยันในความเสมอภาคในทางกฎหมายของประชาชน ที่สามารถนำแนวคิดและนโยบายที่ต่างกันได้ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการ ของกระบวนการบริหารแบบประชาธิปไตย สำหรับแนวนโยบายการเลือกตั้งผู้ว่าCEO ของทางพรรคฝ่ายแค้นทศวรรษใหม่ นั้นกระผมก็เห็นว่าเป็นไปตามหลักการ ซึ่งท่านผู้นำฝ่ายแค้นคนใหม่ได้นำเสนอรายงานให้กับผมรับทราบอย่างเป็นขั้นตอน กระผมขอขอบคุณที่ท่านได้ยึดถือการทำงานอย่างมีหลักการ ขอบคุณครับ
ครับผมฟังท่านพูดบ่อยๆทำให้ผมมีหลักการขึ้นมาเยอะเลยครับ ต่อไปนะครับ อนุญาตในทางพรรคฝ่ายแค้นก่อนนะครับเชิญท่านผู้นำพรรคฝ่ายแค้น เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา และสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามที่ทางฝ่ายรัฐบวม ที่นำโดยคณะท่านนายก ได้ประกาศนโยบายออกมาอย่างชัดเจน ในหลายๆประเด็นนั้น ทางพรรคฝ่ายแค้นของเราก็มีความพ้องต้องกันอยู่3ประการด้วยกัน ที่จะดูแลแก้ไขตรงนี้ ในประการแรก เราเห็นว่าเศรษฐกิจดี ก็ต้องไม่เพิ่มหนี้ให้กับประชาชน ในประการต่อมา วันนี้สังคมไทยน่าเป็นห่วง ประเทศจะก้าวไกล สังคมไทยก็
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับท่าน
จะติดตามการทำงานของฝ่ายรัฐบวมนะครับ และประการสุดท้าย อนาคตเชื่อมั่นได้แน่หรือไม่อย่างไร ฝ่ายแค้น เราก็จะติดตามการทำงานของฝ่ายรัฐบวม และรายการต่อไปก็
เอ๊ะมันประการสุดท้ายแล้วนะครับท่าน ก็ผมคอยไม่ไหวแล้วครับ
เห็นว่าจะมีเท่านี้แล้วครับท่านประธานครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับอยากจะเรียนท่านผู้นำฝ่ายแค้นนะครับถ้าเรื่องยังไม่หมดอย่าไปถึงประการสุดท้ายก่อนนะครับ นะไว้หมดจริงๆแล้วประการสุดท้ายนะ ท่านสมาชิกครับ ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ฟังการอภิปรายของทางพรรคฝ่ายแค้นมาพอสมควรนะครับท่านคงจะมีเรื่องชี้แจงโดยเฉพาะเรื่องของผู้ว่า CEO นะครับซึ่งได้เริ่มต้นมาหลายวันแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับผมเองต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เข้ามาร่วมประชุมนะครับในวาระการประชุมเรื่อง ปัญหาเยาวชนนะครับเพราะว่าผมเองก็ติดภารกิจในเรื่องการไปเยือนต่างประเทศในการ กระชับมิตรนะครับในประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมเองก็ได้ฝากภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในการอภิปรายในวันนั้นให้กับทางพ่อใหญ่ซึ่งก็มั่นใจว่าพ่อใหญ่เนี่ยก็ได้รับผิดชอบแล้วก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่อีกครั้งครับ ก่อนอื่นผมเองอยากจะขอเวลา ในที่ประชุมนะครับเพื่อที่ก่อนที่จะเข้าวาระการอภิปรายในเรื่องของผู้ว่า CEO เนี่ยนะครับ อยากจะกล่าวถึงนโยบายนะครับความคืบหน้าที่รัฐบวมนะครับได้ชี้แจง ไปในวาระ ที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ผมเองนะครับขอยืนยันกับ ทุกท่านที่อยู่ในสภาแห่งนี้แล้วก็พี่น้องประชาชนประเทศไทยทุกท่านว่า ภายในสิ้นปีนี้นะครับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาติของเราเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 6% นะครับ และในปีหน้านะครับผมเองก็ยังมั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจของเรานั้นเนี่ยจะเติบโตไม่น้อยกว่า 8% ส่วนความคืบหน้าในประเด็นที่2ก็คือเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ผมเองนี้ได้มอบหมายนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้กับพ่อใหญ่รับผิดชอบโดยที่มีนโยบาย ต้องการให้ยาเสพติดนี้หมดไปจากพื้นแผ่นดินไทยภายในเวลา 60 วันนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นของขวัญนะครับให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะได้เป็นของขวัญในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับใน 5 ธันวาในปีนี้เพราะฉะนั้น
ร่วมสนับสนุน